โอ๊ยทำไมเล่นโง่จังวะ ถ้าจะเล่นโง่ขนาดนี้มึงไปโหลดเกมแต่งตัวมาเล่นเถอะ แพ้เลย ชวนก้านเล่นดีกว่า โอ๊ยทำไมตอบช้าจังวะรีบๆตอบดิคนจะเล่นเนี่ยโอ๊ย
พุท โธ พุท อืมทักไปชวนขิงวาดรูปดีกว่า
เออไปดิ
ฮ่า นี่เราชวนเธอมาวาดรูป
กัน เรามาแข่งวาดรูปกันไหมล่ะเนี่ยถ้าใครชนะคนนั้นอ่ะ
อะไร
จะได้กินน้ำฟรีแต่คนแพ้ต้องจ่ายให้นะ
เราต้องซื้อน้ำเลี้ยงเธอ
ใช่ถ้าเราชนะนะ
เออได้อยู่แล้วแล้วว่าศิลปะไม่เป็นสอนของใครเริ่มเลยนะ
เออเอาเลยเอาสิ
คือจบได้เลย
ไป
ซัมเมอร์มาหมดแล้ว
โอ้ยเบื่อแล้วอ่ะ อัพรูปลงโซเชียลดีกว่า นี่แคปชั่นอะไรดีคิดไม่ออก
อ้าวทำไมวาดต่อแล้วอ่ะ
ก็เราเบื่อแล้วอะก็วาดรูปอะมันน่าเบื่อ
แต่เธอเป็นคนท้าเรานะ
ก็เราเบื่อแล้วเราเบื่อง่ายอะ อัพรูปดีกว่าเยอะ
มันช่วยอะไรได้อะรับรูปลงโซเชียลอะ
เราก็จะได้ยอดไลค์เยอะๆไงแล้วก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็ดังแล้วก็มีรายได้มาเออ
กิ่งแล้วว่าเธอเลิกเถอะนะนิสัยอย่างเงี้ย เธอไม่มีเวลาให้เพื่อนเลยอะเราชวนเธอมาทำกิจกรรมอะไรก็มีแต่เล่นโซเชียลถ้าเปรียบเหมือนนิทานเธอก็เหมือนกระต่ายกับเต่านั่นแหละ
โอ๊ยหยุดพูดดิรำคาญคนจะอัพรูปเห็นไหมคิดแคปชั่นไม่ออกเลยเนี่ย
ถ้าเธอเป็นกระต่ายเธอก็หลงทางเพราะแครอทแต่นี่เธอหลงทางเพราะโซเชียลเลิกเถอะนะนิสัยอย่างเงี้ยเราว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะเราชักจะรับนิสัยเธอไม่ได้แล้วแหละ
เออเลิกก็เลิกเราก็รำคาญกันเหมือนกันแหละ ก้านเราขอโทษเราจะไม่ทำแล้ว ขอบคุณนะก้าน เอาวันนี้มันแหลมมันแหลม
อีเปมันตีป้อมแล้ว
โอ๊ยทำไมเนี่ยถ้าเราพูดไปก้านน่าจะเลิกคบเราอีกแน่เลย
เฮ้ย มันลุมมา อู้ แพ้เลยว่ะขอโทษนะ
เออไม่เป็นไรหรอกอีกตาหนึ่งก็ได้ นี่แหละค่ะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ใช้ได้แต่อย่าลืมแบ่งเวลาให้คนรอบข้างด้วยนะคะเลือกเอานะคะว่าจะเป็นเต่าหรือกระต่าย